สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องกินกันหิวอีกครั้งนึงนะฮะวันนี้มีวัตถุดิบมาใหม่อีกแล้วนะครับจะทำ เมนูให้เพื่อนๆชมกันนะครับ นี่ผมได้ หางหมูมา ครึ่งกิโลนะครับประมาณประมาณเจ็ดสิบเดี๋ยวเดี๋ยวโลละร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบบาทประมาณเจ็ดสิบบาทนิดๆนะฮะนี่ดู เนี่ยแบบเนี้ยเรามาเราเราซื้อ ราคาวัตถุดิบที่ไม่แพงแล้วก็ อย่างเนี้ยเราทำได้ประมาณ สองสาม เมนู ถ้าอย่างผมผมคนเดียวอ่ะ จะกินได้ประมาณ สามสี่ มื้อเลยคุ้มครับเจ็ดสิบบาทนี่คุ้มเฉลี่ยแล้ว อ่ามื้อละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทไม่เกินนี้นะครับเป็นอาหาร อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ หางหมูกรอบแล้วกัน นะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคราวนี้มาถึงขั้นตอนต่อไปเลยนะฮะ ผมจะข้ามขั้นตอนขั้นตอนหนึ่ง ก็ตอนนี้เราผมก็ จะเอามา หมักน้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อ ให้หนังมันกรอบเป็นการทดลองทำนะครับผม ว่าอยากทำกินเฉยๆแต่ดูวิธีการทำหมูกรอบใน YouTube มาแล้ว โอเค นี่ ก็คือปกติก็คือถ้าเราได้หางหมูสดมาเราต้องไปต้มก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาทอดอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ผมจะ ข้ามวิธีการต้มไปแล้วก็ จะเป็นการ ใส่น้ำส้มสายชูกับเกลือ อาจจะทำสองเมนูนะครับเป็นผัดกะเพราหนึ่งแล้วก็หมูกรอบหางหมูกรอบกรอบแบบจิ้มน้ำจิ้มหนึ่งเมนู เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะบั้ง ให้แบบ เหมือนเวลาเราทอดแล้วก็ ให้มันฟู บั้งแบบง่ายๆครับไม่ต้องซีเรียส เนี่ยเอาไปต้มก็ได้ แต่ถ้าทำเป็นหมูกรอบเป็นกินกินหมูกรอบแก้มเหล้าก็ได้แล้วก็ หรือจะเสร็จแล้วเหลือเราก็ไปทำเป็นผัดกะเพรากินต่อได้นะครับ เป็นมื้อต่อไปได้โอเคได้ละเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดไว้นะครับ ให้หนังมันแห้งแบบแห้ง แล้วก็ค่อยเอามาทอดอีกทีนึง เอาไว้หน้ารถดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ มาจะเอาไปกิน ตอนนี้ผ่านไปสองชั่วโมงครับ แห้งละ ไปทอดกัน ตอนแรกเราจะใช้ไฟอ่อนก่อนนะครับ ให้น้ำมันแบบใช้ไฟอ่อน ให้หนังมันตึงก่อน อันนี้คือสูตรที่ดูมาจาก YouTube นะครับ เป็นแบบ อ่า ผมก็เป็นการทดลองทำนะ ระเบิดแรงมาก คือทอดที่ต้องราดเอาเนี่ย เพราะว่า มันจะระเบิดครับ เห็นไหม ที่ราดเอาเนี่ย เพราะว่าถ้าเราจุ่มไปในน้ำมันมันจะแตก เห็นไหม โอ้ อันนี้ผมปล่อยให้เย็นแล้วก็รอบสองนะครับ นี่ที่ที่ ราดไปรอบแรก คือพอเราราด มันแตกรอบแรกไปแล้วรอบสองมันจะไม่แตก โอเค มันไม่แตกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มไฟให้น้ำมันร้อนขึ้น เหมือนเดิมนะขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องกินกันหิวนะครับวันนี้เป็นเมนู ใหม่ ไม่ใช่เมนูใหม่เมนูที่อยากกินนะครับพอดีไปเจอ วัตถุดิบที่ตลาดนะฮะก็เลย นึกอยากจะมาทำแบบ กรอบๆกินแล้วก็ตัวนี้จะเอา ผมจะแบ่งมาเป็นผัดกะเพราด้วยนะฮะหนึ่งจานกินกับข้าวสวย แล้วก็น้ำจิ้มผมจะมีสองแบบนะครับแบบนี้จะเป็น <coughs> น้ำจิ้มมะขาม น้ำแจ่วมะขามนะฮะแล้วก็ อันนี้ จะเป็น เขาเรียกแจ่วพริกสดน้ำส้มเป็นเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่า ใส่เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ อืม แล้วก็มีน้ำซุปนะฮะแล้วก็มีนี่ มะระขี้นก มะระขี้นกนะฮะแล้วก็มีกระเจี๊ยบดิบมีแตงแล้วก็มีถั่วฝักยาว วิธีการทำก็คือแบบ มันจะยุ่งยากนิดนึงตรงตรงต้องคอยระวังตอนมันแตกแต่ว่าถ้าเราทำตามขั้นตอนก็คือใช้น้ำมัน ไฟอ่อนๆก่อน ราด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 ไปเรื่อยๆแล้วพอ เมื่อหนังมัน <coughs> เมื่อหนังมันเริ่มพองเป็นสีขาวแบบนี้หมดอ่ะเหมือนเหมือนมันเริ่มแตกออกมาหมดละ เราค่อยใช้ไฟแรงราดอีกทีนึงแล้วค่อยทอดอีกทีนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะซับซ้อนยุ่งยากนิดนึงแต่ ที่เขาขาย ข้าวหมูกรอบอะไรแพงกว่า ก็นะฮะมันเป็นวิธีการที่ทำยุ่งยากนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่ม เริ่มเลยดีกว่า อาจจะกินไม่หมดนะครับก็คือ คลิปช่องผมก็คือว่า จะทำวิธีทำให้ชมนะครับถูกต้องไม่ถูกต้องไม่รู้อันนี้คือเป็นส่วนตัวแต่ว่า จะทำวิธีทำแล้วก็อาจจะเกับชิมให้กินไอ้ กินให้ดู นิดนึงก็คือผมไม่ไม่ใช่ช่องที่แบบกินคอนเทนต์คือกินเยอะอะไรเงี้ยแต่คือกินแบบเป็นมื้อ เป็นมื้ออาหารจริงๆของผมนะครับ คือส่วนใหญ่อะผมจะเป็นมื้อเที่ยงที่ผมทำแล้วก็วันว่างงานนะ กะเพรา กะเพราหอมดีครับ อืม ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อน กินไม่ได้กิน <laughs> อันนี้อีกความหมายนึงคือแบบไม่ใช่ช่องที่แบบทำคอนเทนต์กินเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเค มา โอเคครับมาเริ่มกันเลยนี่ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มแจ่วก่อน อืมน้ำจิ้มแจ่วเข้า อืมอืมอืม จะบอกว่าผัดกะเพราอร่อยเหมือนกะเพราหมูกรอบ แล้วก็ มีน้ำคลุกคลิกไว้คลุกข้าวนิดนึง อืม ผัดกะเพราอร่อย อืม ที่ผมว่ามัน ฟูไม่มากเท่ากับไอ้ที่เขาทำเป็น หมูกรอบแผ่นใหญ่ๆเพราะว่า เขา หนังมันหนากว่า อืม แต่ก็โอเคนะครับ จะมะขามเข้ากว่า ส่วนตัวนะครับ แล้วก็บ้องส่วนปลายเนี่ย กระดูกมันจะเคี้ยวได้เลย อร่อย อืม อืม ส่วนที่ชอบคือส่วนปลาย อืม กรอบ ดูเนื้อ เนื้อเขาจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ทอดแค่นี้เราก็มีน้ำจิ้มอ่ะ เป็นกับแกล้มก็ได้นะ เมื่อกี้ผมกินแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยแบบไอตอนที่ เราหมักน้ำส้มสายชูเราทาเกลือไปนิดๆมันจะออกเค็มนิดๆเค็มๆมันๆอร่อย